Fip Girl กับสาวที่ดูแล้วจะเป็นโมเอะโมมี่เหรอ เฮ้ยโมมี่ไปดวงจันทร์กัน โอ้โห เกมนี้เนี่ยก็คือมันเป็นเกมที่หลายๆคนนะครับ น่าจะใฝ่ฝันกับสาวสุดน่ารักและก็เซ็กซี่ครับ ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและโอ้โห หุ่นที่ดูดีครับ ตัวเกมนี้เนี่ยเราจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ที่เราจะไม่ได้สาวอ้วนนะ คือไม่รู้ว่าเขาแอบบูลลี่หรือเปล่า แต่ก็ไม่โอเคเลยใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าทีมนะครับ เราสามารถทำการเช็คได้นะครับว่า เขามี สภาพคล่องหรือว่าการเล่นเพื่อรับเงิน มีกระเป๋าการตลาดอ่ะก็ให้ดูว่ามีความโปร่งใสแค่ไหนนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นเกมนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการ random ก่อนนะ เพื่อหาสาวๆหุ่นดีๆ ซึ่งสาวๆเนี่ยหุ่นดีๆเนี่ยจะอยู่ในแรงค์นะครับที่สูงกว่า โอ้โห อันนี้อ้วนมากครับ กินพิซซ่าเยอะ ก็คือจะอยู่ระดับตำนานนะครับ นี่มีระดับตำนานนะ อันนี้ก็จะมีบอกอยู่ว่าวิ่งได้เท่าไหร่ อ้วนมากนี่ อย่าได้สาวอ้วนนะบอกเลยนี่ โอ้โห ตายเลยนะ แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ เกมนี้ อาร์ โอ ไอ มันเร็วนะครับ ก็คือมากสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัน แล้วก็น้อยที่สุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง วันนะครับ ซึ่ง อาร์ โอ ไอ เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็อยู่บนเชนอย่าง Solana ด้วย โอ้โห บางคนอาจจะไม่คุ้นนะครับสำหรับกระเป๋า Phantom นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีกระเป๋า Phantom เนี่ยก็สามารถที่จะทำการเติมนะครับ แล้วก็แลกเหรียญได้ มันจะมี ตัว บล็อกเชนนะครับที่เอาไว้แลกได้นะครับ นี่ครับตัว Exchange นะ ก็คือเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ แล้วก็สามารถ swap นะครับ โอเค เห็นไหมครับ เราสามารถ swap เหรียญได้นะครับ เราก็กด เนี่ยกด swap จากเหรียญเนี่ยครับไปไปอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็สามารถ swap ได้ แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวที่เขาขายล่วงหน้าเนี่ย คือเขาบอกว่าขายดีมากๆเลยนะ อันนี้แหละที่เขาจะบอกก็คือตัวโทเค็นเนี่ยมีการขายออกมากกว่า เก้าหมื่น เหรียญ แล้วก็มีการเผานะครับ ในส่วนนี้เนี่ย อันนี้คือเป็นกระเป๋าที่เขามีการ swap นะครับ คนที่มีการขายล่วงหน้าไปแล้วซื้อไปแล้วก็ในส่วนของการเผา อันนี้ก็จะเป็นการ burn เหรียญ แล้วก็ในส่วนของหน้าเว็บนะ หรือว่าตัว Twitter เนี่ยเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ ส่วนหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวแอดเนี่ยจะแปะตัว Discord นะครับของคนไทยไว้ให้ เพราะว่าเขาไม่มีของคนไทยเนาะ โอเค เรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ ตัวกล่องนะครับ ตัว Burn NFT นะ ในส่วนนี้จะเป็นการ burn ครับ อันนี้ก็จะมีอัตรานะครับ rate เนี่ยอ้วนมากครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือถ้าไม่โชคร้ายขนาดนั้นก็ไม่น่าจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่เนี่ยเขามีการบอกอยู่นะครับ ตำนานคุณเป็นใบ้ลองด้วยความเสี่ยงของคุณเอง ก็คือบอกเลยนะครับ อย่าเกลือนะครับ อย่าเกลือเด็ดขาดนะ บอกไว้ก่อน อย่าเกลือ นี่คือยิมนะ ในการออกกำลังกายก็ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลยใช่ไหม นี่ครับ มันก็จะมีบอกเรทอยู่นะ สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ในการเข้ายิมเนี่ยมันจะมีราคายิมเนี่ยอยู่ที่เท่านี้นะครับหนึ่งบัญชีเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของตัว NFT ได้สูงขนาดนี้เลย อันนี้สำหรับคนที่ซื้อเหมือนเป็น land นะ แล้วก็จะมีการบอกว่ารับทันทีนะครับ เอ่อ buff ในการผลิตนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ผลิต buff เนี่ยห้าวันในการซื้อ ก็จะเพิ่มอัตราเนี่ยถึง สองร้อย สามร้อยห้าสิบ เลยนะ โอ้โห ถือว่าโอเคมากเลย แล้วก็จะมียิม combo ครับ อันนี้ก็จะเป็น rate combo ว่าเป็น rate แล้วด้วยบวกยังไงครับ combo แล้วก็จะมี tokenomic นะ มีการแบ่งแบบนี้ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นเพื่อรับแล้วก็การตลาด มันก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มี AirDrop โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ย เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาทำการซื้อที่ร้านค้านะครับ แต่ว่าเราสามารถดู rate ได้จากตรงนี้เลย นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยแอดก็มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ โทเค็นทีนี้นะครับ เราจะอัพยังไงดี เราสามารถที่จะซื้อยิมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะ สามารถตรวจสอบได้ โอเค มันก็จะมีกล่องนะครับที่อันนี้เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ครับว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็หลีกเลี่ยงสาวอ้วนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะมี rate เกลือกับไม่เกลือด้วยนะ อย่างเนี้ยเขาบอกอะไรเนี่ยมีมีบอกแล้วหลัง อ่า ทีนี้เราจะมาทำการสุ่มกันนะครับ อันนี้กล่อง fighting อันนี้กล่องเอ่อสาว เอาไหนดีวะ ขอให้โชคดี แต่อย่ามากจนเกินไป ถ้าโชคดีเกินไปนะครับ ก็อาจจะได้ไม่ดีใช่ไหมอ่า เอานี้ดีกว่า มา เริ่มเลยนะครับ เราจะมาเริ่มแล้ว อ๋อ อันนี้ NFT อ๋อ ลืมดูครับ มันหมดแล้ว โห เสียดายเลย และนี่เราจะหลีกเลี่ยงได้ไหมเนี่ย อย่าโชคร้ายเลยเว้ย ขอโชคดีได้ไหม มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เอาละ เอาละ เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรตัวแรก สำเร็จแล้วนะครับ สำเร็จแล้ว ทั่วไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทั่วไปนี่คืออะไรวะ คอม คอม common เหรอ เฮ้ย ไม่ดิ โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกลับไปที่ภาษาปกติก่อนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราแปลภาษาเลยมันเกลือครับ ขอดูใหม่ครับ แม่ rate มันต้องดีกว่านี้ดิ กดปั๊บ uncommon โอ้โห หุ่นดีตัวแรกครับ ตัวต่อไป ขอเหอะ legend สักตัวหนึ่ง วนสองรอบนะครับ วนสามรอบกลับมาปุ๊บกดปั๊บ เราได้ตัวไหน ได้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ลุ้นลุ้น ขอ legend legend กดปั๊บ โอ้โห เฮ้ยได้สาวอ้วน ตายแล้ว เอาไอยืดจัด โทเค็นไม่เพียงพอแล้วหรอ อ้าว หมดแล้วหรอ อ๋อ แปลว่าแอดกดครบแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็กดครบแล้วนะครับ หมดแล้ว ในส่วนของการถอนนะครับ จะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมอยู่นะ ก็คือมันจะล็อกตามนี้เลย ยี่สิบสี่ เนี่ยครับ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆครับ จนน้อยสุดนะครับ ก็คือ ห้าร้อยสี่ ชั่วโมงครับ จะเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อซึ่งหมายความว่าคุณไม่มีโทเค็นหนึ่งร้อยเหรียญในกระเป๋าของคุณเนี่ย จะดำเนินตามขั้นตอนการถอนธุรกรรม จะไม่ได้รับ ผลกระทบของสัญญาณครับ ก็คือการถอนโทเค็นเนี่ย สรุปเลยต้องมีหนึ่งร้อยเหรียญเราถึงจะถอนได้นะครับ ก็ต้องทำการ swap แล้วซื้อมาก่อน ถึงจะกดถอนได้ ขั้นต่ำคือ สามพันสองร้อย นะ ส่วนนี้ก็คือผู้หญิงของฉันครับ เราสามารถกดเล่นแบบนี้ได้เลยครับ กดปั๊บ กึ๊บ เป็นแนว Click to Earn นะครับ นี่ครับ อ่า มันก็จะบอก จำนวนการวิ่งนะครับ นี่ครับ ภาพสวยๆอย่างนี้เลย สี่ สาม สอง หนึ่ง คุณเริ่มเป๊ะแล้ว เป๊ะแล้ว คุณดีแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ได้รับเหรียญอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้เล่นทั้งหมดยังไม่มาครับ วันนี้ วันนี้เป็นวันพิซซ่า อ๋อ โห ดูดิ เฮ้ย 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 เริ่มอวบแล้ว เริ่มอวบแล้ว ชนะครับ ยังชนะอยู่นะ ยังชนะอยู่ โอเค สาวอ้วนครับ หุ่นดีครับ สาวอ้วน ชนะครับ เราได้ทั้งหมด ยี่สิบหก นะครับ คือเราต้องมารวมครับว่าตัวหนึ่งเนี่ยได้อยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบหก ใช่ไหม อาร์ ไอ เท่าไหร่ แล้วก็มาคำนวณกันนะครับ ก็คือเอา สองพันสี่ร้อย หารด้วย ยี่สิบหก โอ้โห แม่เจ้า อันนี้พูดไม่ได้นะครับ เอา ไอ วาย นี่คือเราต้องได้ตัวดีนะ เราเสือกโชคดีเกินไปครับ แม่ นี่ครับวิ่งไปรับของเท่านั้น จ็อกกิ้งจำลองนะครับ แล้วก็นี่แพ้การออกกำลังกายนี่ก็คือ เสือกแพ้นะครับ เผามันซะ เผามันซะ ไม่มีประโยชน์ เผามัน เผามัน นี่ครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเช็คยอดเหรียญนะครับ ว่าเราได้เท่าไหร่นะวันนี้ก็ อ่ะ เรามาคลิกที่ อันนี้คือเราสามารถดูความหายากของ NFT ต่างๆได้นะครับ ว่าได้ยังไงบ้าง ก็อยากจะหลีกเลี่ยงอะนะ แต่ว่ามันทำไงได้ครับ นี่ครับ นี่คือโชคดีมากๆเลยนะครับ ก็คือโชคดีมากๆ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ที่เราจะได้แบบสาวโคตรอ้วนเลยนะ แบบเราแบบโชคดีเกินอะไรอย่างงี้นะ นี่ครับ เราสามารถดูยอดคงเหลือได้นะ หรือดูตรงบัญชีเรา บัญชีเราจะแสดงวนนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเกม ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถ เอ่อ รอมาดูกันได้นะครับ สำหรับเรทก็น่าสนใจนะ อยู่บนเชนโซโลนาด้วย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ